กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุมทุกคนเนาะ วันนี้มาพบกับสองบ่าววันงิ้วคือเก่าพี่น้อง รับตกยัง วันนี้ก็พามาตกปลาคือเก่าทุกคน มาเราเล่นตกปลาสบายพี่น้อง เวลามาตกฝั่งน้ำปลาคือดีเนาะฝั่งนั้น มาเลย ตอนนี้เวลาหาหกโมงแล้วทุกคนเนาะมานั่งเล่นยามแลงพี่น้อง แล้วจะให้เบิ่งทุกคนบรรยากาศยามแลง โอ้เด้ทุกคน เบ็ดเฮาพี่น้องเอามาสามคันคือเก่าทุกคน นี่โอ้บรรยากาศ ปลาขึ้นดีขนาดพี่น้องปลาสบายเนาะทั้งตัวก็มีคนด้วยกันทุกคน เออพ่อใหญ่อันนี้ยามกันไปเนาะพี่เก็บต่อจะได้ <laughs> นี่ก็มากับหมูคือเก่าทุกคนเนาะ มาเด่นนางเด่นยามแลงพี่น้องปลาขึ้นดีแล้วปลาสบาย อาจจะเสียงดังเนาะทุกคนเนาะนางแคมทางเนาะแคมทางถนนใหญ่พี่น้อง รถแล่นไปแล่นมาหลายขนาดทุกคน ปลาขึ้นไรเนาะปลาสบาย เฮ้ยปลา ขึ้นไล่เลยพี่น้องปลาแต่บ่กินเบ็ดเนาะโอ้เราแกงไปครับเดี๋ยว เหลือกินเด้อสิกินกันได้แท้เนาะเบ็ดสามขันนี่เหลือกินเอาจะได้แสบก็กินตลอดเลย <laughs> จากดิเนี่ยเฮาก็มีอะไรทุกคนขนมปังคือเก่าเนาะอันนี้โอ้มีหนักพี่น้อง ขนมปังคือเก่า ที่เสียบกี่กระเดือนมันสิบ่กินตีปลากันนะ โอ้แล้วคือเขาไปหมุนปลาเลยครับ ไปใหญ่นี่ เกินไป ว้า เก็บใบกะเพราพี่น้อง ขอกระเจ้าเนาะพี่น้องเนาะจะเข้ามาอยู่ ขอใบกะเพราให้เด้อ
พอแล้วพอแล้ว
เออเอาโลด นี่พี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเอาผักกูเด้อ
<laughs> นี่ใบกะเพราทุกคน มาเอาการพัดเนาะ ผัดกบผัดเขียดพี่น้องผัดหมูผัดหยังกันไหนเนาะ ใบกะเพราทุกคนพระเจ้าปลูกไว้งามเนาะ ใบกะเพราพี่น้องบ่ได้รักเด้อพี่น้องขอเพิ่นนะเนาะ <laughs> ใบกะเพรา โอ้ยยอดงามดีเนาะ ผัดกบคือแซ่บอ่ะ
แฮงเด็ดแฮงขึ้นเลย
เออ โอ้ฝั่งนี้ก็มีแต่ปลาโอ้เป็นถ้ำเลยมีหยังวะ โอ้มีหนามเซยดิ
ฮะ
มีหนามเซยดิ ไม่นอนใช่ปะ ทุกคนมีหนามเซยทุกคน นี่ก็อันนี้มีแต่ปลา ปลาอะไร มองหาน้องกินเลยทุกคน อันนี้หาปลายังนำได้ปลาจะกินจากเสือพี่น้อง ใบกะเพรา
เอาบ่
ไม่เวผักอีตูเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นหนัง
<laughs> หลักผักเขาบ่ผู้ผู้ใหญ่เลยนะทุกคนเบิ่งไหม เพิ่นหมุนปลาหมุนดงโอ้แล้วกันนะ
มันใหญ่ชื่น
เออ ไปพี่น้องกันได้ทุกเมนูเนาะใบกะเพรา ได้ได้เต็มบ่เบิ่ง โอ้ได้ได้เต็ม หาแต่เนี่ยมาปลูก อันนี้ผักแพรทุกคนสิปลูกผักไผ่นะ ปลูกอยู่คลองน้ำพี่น้อง ต้องต้องสิดเบ็ดต้องตกปลาต้องปลูกผักตะไคร้ทุกคน ปลูกกับไผกิน
โอ้นี่กูเชื่อคอย อ่าเห็นห้า
ลองปลูกเอาอันนั้นเอาเอาไปลงเตี้ยเอากกขึ้น <laughs> ทุกคนจะปลูกผักขิมไข่เนาะ ปลูกไม่ใช่ต้มปลาพี่น้องกันชิดเบ็ดขึ้นมาได้ก็ต้มเลยทุกคนผักขิมไข่ก็มีเนาะผักแพรก็มี สายร้อน สายร้อนปลูกผักขิมไข่พี่น้อง จากต้น มันสิเกิดอยู่บ่
จะเปิดยังไง
สิ้นเดือน
ไอ้คือเดียวไปฉีดปลาดุกว่ะ
อย่ามาลอยกูเด้อ
<laughs> ไปชิดลักเอาเมื่อปลูก
อย่ามาลอยเด้อ ขี้ลอยเด้อมึงอ่ะ
มาจนเป็นหมดแล้ว เข้าอีกละบางหนึ่งไปลักผักกะเพราอันนี้มาลักผักอันนี้ละ มัวนี้มีแต่ลักเว้ย โสดเด้อพี่น้องโสดเด้อนี่ <laughs> โสด ทุกคน จงไว้ให้เด้ออย่าเอาเบิดเด้อ ของขี้ลักอะ เราหยอกกันเจอทุกคนเนาะจริงๆมีคงไพ่หรอก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคน กบหน่อยพี่น้อง เพิ่นมาบอกเลขเนาะ โอ้ยจากไอ้ประเทศที่ประเด็นเนี่ย มาบอกเลขเด้อพี่น้องมาบอกเลขเนาะ ใบหวยเบิ่งเลขสิออกหยัง ปลาบ่กินเบ็ดทุกคน เบิดแนวสิเฮ็ดคิดอะไรไม่ออก ตึงเกิน
เอาไทย ไทยไอ้ลงคลิปเร็วเลย
ใช่เสือ
กินมันดึงรอบนึงอ่ะ
ติดบ่ บางนึงมันดึงรอบนึงเนาะ
เออ
แม่นบ่ งาใหม่แล้ววะ
ตัวใหญ่ดีวะ
โอ้ยไม่กับเกาะ
เกาะงาใหม่
งามไหม
เกาะ เมื่อกี้จะดึงบติด
มันดึงตอนรอบแรกก็ดึงไอ้ที่ติดอยู่จังเนาะ
ดึงนั้นมันดึงกินไปค่อยนึง
เออ ว้าจุดถ่ายก็เป็นปลาทุกคน
โอ้
ดึงปลาแห้งๆเนาะ
ปลามันกินนะปลามันเริ่มมา
เออ
ปลาอย่างไรพุงแล้วเนี่ย อันนี้ก็ถ่ายอยู่นั่นละ
โอ้เสียดาย
โอ้ถ่ายเอาเจ้าแล้วเนาะ
จะถ่ายถ่ายเอาถุง
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
เรานั่งอยู่
เดี๋ยว
โอ้ยนะ
โอ้หนูฟาร์มบน
ปั่นขนมปังพี่น้องวิธีการปั่นขนมปังเนาะตอนนี้ก็เจ็ดแปดโมงทุกคนทุ่มหนึ่งเนาะป้าก็ยังบ่กินทุกเนาะ
นี่ไงไพ่
ดึงสองเถื่อสามเถื่อก็บ่ติดทุกคนจะเป็นน้ำหยัง
ใส่ใส่มันลงคลิปเลยไปเบิ่งคลิปเลย
ฮะ
มีอัปเดตลง
อัปเดตมั้งป่ะนี้
เบิ่งดิ มันเบิ่งอะไรวะ
เอาของ
บอก บอกพี่น้องไอ้ตี้วิธีเกี่ยวขนมปังนะ
ครับเกี่ยวอย่างนี้นะครับ
เกี่ยวอย่างนี้นะครับผม
เกี่ยวอย่างนี้ครับปลา
วิธีการเกี่ยวขนมปังนะผมก็ไม่ชำนาญสักเท่าไหร่
โอ้โหเนี่ยครับ
ดีวะ พี่พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องตอนนี้ก็ใส่น้ำยามันนำพี่น้อง น้ำยาดบ น้ำยาปลาสบายทุกคน ใครมักตกปลาก็ต้องใส่นี่เนาะ
กินกินกินปลากินปลาตาบอดตาบอดให้ปลา
พี่น้อง ต้องใส่นี่เลยพี่น้องใครตกปลาก็ได้พี่น้องได้ซื้อเนาะตัวหนึ่งเชื่อเลย จุดคือเออปักดินนะแม่ เด้ทุกคนเนาะ
ขังไว้เด้อ
เบิดมือได้ชำนี้แหละเออเบิดมือประมาณนั่งแต่หาโมงทุกคนได้ชำนี้แหละ
ตัวใหญ่เนาะ
เออ ขนมปังจิเบิดทุ่งหนึ่งละ ปลาก็ผสมกันผสมกับเนื้อ
เออกินตัวใหญ่ กินตัวใหญ่ตัวนี้นะ
ยัดตัวนี้มาจากดึงของเขา
ไม่แหละ
หาวัดมาติดเนาะ
มันอม
เออ
อมมันดึง
สุดท้ายก็ปล่อยนะพี่น้องเนาะให้ไปเรียกแม่มา <laughs> ให้ไปเอิ้นตัวใหญ่มาทุกคน เด็กขนมเลยกินเบิดทุ่งหนึ่งพี่น้องแต่ปลาเต็มหน่อยขึ้นมา
มันก็สวายอยู่บ่
โอ้ ตึงเกิน
แม่นเลยเนาะ
เออ
สวายเนาะ
สบาย
มันบ้านเด็ก
เอา
เอ็ม โอ ยู อะไร ไปอนุญาตเฮ็ดงานนี่เขาเสียได้เลยใช่บ่ ถามเขาดีๆอยู่
เอาทุกคนตอนนี้ก็ตัดภาพของด้วยจ้าพี่น้อง อยู่เพิ่นมืดไล่ทุกคนแนมบ่เห็นเนาะ มืดแห้งเลยพี่น้องกินเจ็ดแปดโมงปลาก็บ่กินทุกคนแต่ปลาหน่อยๆยังเห็นเลยพี่น้องเนาะปลาหน่อยๆไปนั่งเล่นทุกคนยามแลงจะสิไปไสพี่น้อง โอ้หน้าดำตัว คลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้อง มันมีอย่างไรเนาะไปนั่งเล่นยามแลงทุกคน
ว่าสำหรับก็ว่าคือการฟังเครียดอีก
สิประมาณนี้ทุกคนเนาะฝากกันคลิปหน้าพี่น้องไปเขาเบิ่งก็ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ในพี่น้องเนาะไปเขาเบิ่งว่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทุกคน ก็ว่าสนใจก็ฝากติดตามในพี่น้องไปสนใจ <laughs> ไปทุกคนบ๊ายบาย